ช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTv นะครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับช่วงนี้ก็เป็นปกติจะเป็นคุณศักดารัตนสุบรรณ
ครับ
แต่ช่วงนี้คุณศักดาเนี่ยกินข้าวอยู่ครัวซีเกมครับแล้วก็คุมทัพนักกีฬาแข่งอยู่นะฮะอยู่กับคุณสุนทรจารุมน
ใช่ครับ
คุณถาปบุตรชมเสวีนะครับก็เลยวันนี้เดี๋ยวให้บก.จุ้ยเป็นคนเล่าเลยครับในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับ เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย เอาละครับเล่าขานตำนานคิวนะครับในช่วงนี้นะครับปตทการกีฬาแห่งประเทศไทยทำให้เราได้มาเจอกัน
ครับ ใช่นะครับ
นะครับวันนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลซีเกมนะครับก็ซีเกมเริ่มดังแล้ว
อ่านะครับ
เริ่มดังจากฟุตบอลชนะเริ่มดังจากทัวร์ซีเกม
รวมดังจากพิธีเปิดที่ยาวนานที่สุดของโลก
ครับพม่าเนี่ยไม่ไม่เคยจัดกีฬามาสี่สิบสี่ปี
ใช่ครับ
เปิดทีเดียวให้มันจูงใจกันไปเลยจัดห้าชั่วโมงสุดยอดนะฮะแล้วก็สวยด้วยพม่าจัดดีมากนะครับ
ครับ ใช่นะครับ
แต่วันนี้ฮะถ้าพูดถึงสนุกเกอร์ซีเกมแล้ว ต้องถามก่อนบกเนี่ย ไปทำซีเกมมากี่สมัย
นับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
สองห้าสามสอง
ฟิลิปปินส์หนุนฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
ที่ฟิลิปปินส์นะครับก็โอ้โหนานมากนะฮะสามสองก็คือเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยครบรอบไปแล้ว
นะครับ ก็นานมา ใช่ครับ
นะฮะแล้วดู
ฟิลิปปินส์ครบรอบ
อ่า
อินโดนีเซียครบรอบ
ครับ
ครบหลายรอบฮะตอนนี้นะครับ แต่ที่คุณบีอยากถามคือว่า ชาติไหนที่คิดว่า
อืมอืม
ลงเล่นแล้วทำให้นักกีฬาไทยเนี่ยหวาดผวามาตลอดระยะเวลา
ใช่นะฮะ
คือต้องบอกว่าในช่วงยุคตั้งแต่ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หนูดาวดึงส์มีป้อมนวรัตน์ ต่ายพิจิตรเต่าหลังสวน
พวกนั้นยังยังเป็นตัวทีมชาติสนุกเกอร์อยู่
เพื่อจะเป็นตัวทีมชาตินะครับในยุคสมัย
อืม
ย้อนไปเมื่อสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ
ครับ
พวก ดาราเหล่านี้เนี่ยคือ จะมีกลุ่มเพื่อนด้วยกันในต่างชาติเนี่ย
อืม อืม
ที่จะรู้จักก็คืออึ้งอันเสงนะครับจากมาเลเซีย
มาเลเซีย
เอ่อ ซัมชองจากมาเลเซียนะครับ
ครับ
ลิมกึมกวนจากสิงคโปร์
ครับ
พวกนี้จะเป็นมือชั้นระดับแนวหน้าที่มีความน่ากลัว
อืม
แล้วก็คนไทยเจอที่ไรเนี่ยผวาตลอด
ครับ
นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ ไม่ว่าคุณศักดารัตน์สุบรรณต้องฟันธงว่าถ้าไปเจอกับมาเลเซีย หรือจะเจอกับอึ้งอันเสงก็ตามแซมซองก็ตามหรือว่าเจอสิงคโปร์ก็ตาม
ครับ
นะครับถือว่าเป็นหอกข้างแคร่สำหรับนักกีฬาไทยทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งต่ายพิจิตรเนี่ยเคยบอกว่าการเจอกับแซมเนี่ยนะครับถ้าเขาเลือกได้ไม่เจอเลยดีกว่า
อืม ครับ แซมชองเนี่ยนะฮะรูปร่างหน้าตาในช่วงหลังเนี่ยคล้ายอาจารย์ต่ายพิจิตรมากเลยนะ
ขนาดนั้น ครับซึ่งแซมซองเนี่ยก็เป็นอดีตนักกีฬาแชมป์เอเชีย
ครับ
นะครับ
แซมชองนี่เพิ่งเริ่มเล่นสนุกเกอร์ตอนอายุยี่สิบกว่าด้วยนะ
ของ ใช่ครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวซึ่งพูดถึงสนุกเกอร์นะครับไทยเราจะนึกถึงมาเลเซียก่อนชาติแรก
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็น
ในภูมิภาคนี้นะ
หอกข้างแคร่ของเรามาตลอดระยะเวลาเพราะว่าคนที่ทำเป็นนายกสมาคมเขาเนี่ยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นเพื่อนเพื่อนรักของคุณสินทุคุณสิริวงศ์
อืม อืม
นะครับก็คือร่วมกันมาตลอดเนี่ยแล้วก็ช่วยกันมาคนหนึ่งก็เป็นประธานเอเชียคนหนึ่งเป็นรองประธานเอเชียแต่ว่าถึงเกมการแข่งขันยอมกันไม่ได้
ครับ ครับ อืม
นะครับยังไงก็ต้องมาเลยต้องได้ได้แชมป์
ครับ
และโดยเฉพาะการที่ในปีที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เราไปชนะเขา
ปีสองพันหนึ่ง
เขาบอกว่าเจ็บใจมาก
อืม
นะครับแล้วโดยเฉพาะนัดชิงชนะเลิศที่คุณบีเคยพูดไว้กับอึ้งอันเสงกับสมพรกันทวังหรือพี่เบิ้มเชียงใหม่
เบิ้มเชียง ครับ
นะครับในเฟรมสุดท้ายเราน่าจะแพ้เขาไป
สามศูนย์คือจะแพ้สามศูนย์
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
นะครับแต่ก็มีเพลงชาติไทยขึ้นมา
อืม
มันเหมือนกับอะไรตีกลองฮึกเหิมครับให้พี่เบิ้มกลับมาแล้วก็เอาชนะ
ชนะ
นะครับไปไปได้ด้วยความแปลกประหลาดใจ
สามสอง อืม
นะครับในช่วงนั้นก็บอกว่าโอ้โหสงสัยนี่เป็นบุญญาธิการอะไรของ
ของ
ล้นเกล้าล้นกระหม่อมนะครับ
อืม
ส่งมาแล้วก็จนทำให้ทัพนักกีฬาไทยได้แชมป์นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ถามว่านักกีฬาไทยกลัวใครมากสุดคือมาเลเซีย
อืม
รองมาก็คือสิงคโปร์
คีตอีบูนัน
นะครับ คิดบูอันใช่นะครับแล้วก็เอ่อ
ปีเตอร์ด้วยหรือเปล่าครับ ในช่วงหลัง
ไม่ปีเตอร์เนี่ย
ก่อนหน้านี้
ปีเตอร์เนี่ยยังไม่ถึงผมว่าในสมัยก่อน
อ่าเรามองว่าเป็นแค่อังกฤษนะ ไม่ใช่สิงคโปร์แท้
ใช่ในในสมัยก่อนเนี่ยคือ
คีตอี
บิลเลียดเนี่ยเราน่าจะเป็นเจ้าเขาในช่วงนั้นแต่ว่าพูดถึงสนุกเกอร์เนี่ยเราไปที่มาเลเซียแต่ถ้ามาบิลเลียด
อืม ครับ
บิลเลียดเราก็ต้องมองไปว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยอาจารย์ที่เคยมาเป็นครูสอนเราคือปีเตอร์กิลกิสเนี่ยนะครับชาวอังกฤษถูกโอนสัญชาติไปเป็นสิงคโปร์
อืม อืม
ตอนนั้นเราบอกว่าเป็นหอกข้างแคร่เราเลยล่ะนะครับเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับไม่ว่าจะแข่งที่สิงคโปร์ก็ตามหรือแข่งที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมเอเชียนอินดอร์เกมคนนี้คือหอกข้างแคร่นะครับจนแม้กระทั่งในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
ใช่ อืม อืม
ยี่สิบเจ็ด นี้ปีเตอร์กิลคิสยังเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับที่จะเป็นคู่แข่งสำหรับลมสุรินทร์วัดหาดใหญ่แล้วก็สุริยาพัทยา
ครับผม
นะครับ
นี่นะฮะ ก็ถ้าพูดถึงในซีเกมนะฮะ ก็คือต้องเป็นสนุกเกอร์กับบิลเลียดนะฮะ เพราะว่าพูลกับแครอมเนี่ยเราต้องยอม
ถูกต้อง
พูลเนี่ยเราต้องยอมฟิลิปปินส์ครับ ส่วนแครอมเนี่ยต้องยอมเวียดนามเขา
เวียดนามครับ
นะฮะ แข็งแกร่งมากนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับอาจารย์ต่ายพิจิตรนะครับ เป็นช่วงที่ทุกคนพลาดไม่ได้ นั่นคือเทคนิคสนุกเกอร์ สักครู่เดี๋ยวมากับคิวทอง OnTv ครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ
แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย